คุยเล่นเกนชินเป็นรายการพอดแคสต์สำหรับพูดคุยเทคนิคอัปเดตข่าวสารของเกม Genshin Impact รอบดึกเวลา 4 ทุ่มนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ รายการพอดแคสต์ตอนที่ 4 ของช่องเรานะฮะ บอกตามตรงว่าแอบประทับใจและประหลาดใจคือคนชอบฟังพอดแคสต์เยอะเหมือนกัน ถ้ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์ด้านล่างจัดมาได้เลยนะครับ จะได้รู้ว่าอยากติชมอะไรหรือว่าอยากจะได้พอดแคสต์เรื่องอะไรต่อ โอเคครับ วันนี้หัวข้อพอดแคสต์ของเราคือเรื่อง พัฒนาตัวละครอย่างไรให้ยั่งยืนครับ เฮ้ย พัฒนาตัวละครมันก็ต้องยั่งยืนอยู่แล้ว มันมีวิธีที่ไม่ยั่งยืนด้วยเหรอ มีครับ การอัปเกรดตัวละครนะฮะ มันจะมี2แบบ แบบที่1ได้แน่ๆ แบบที่2ได้ไม่แน่ ย้ำอีกทีนะฮะ ได้แน่ๆ คือได้ชัวร์ 100% อัปเกรดอย่างนี้เนี่ย ตัวละครเก่งขึ้น 100% แน่นอน กับแบบที่2ครับ ได้ไม่แน่ อัปเกรดแบบนี้เนี่ย ตัวละครอาจจะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้ แล้วแต่ดวงครับผม จะแบ่งเป็น2อย่างก่อน เริ่มที่อันดับแรกครับ การอัปเกรดที่ทำให้ตัวละครเก่งแน่ๆก็คือ 1. เลเวลตัวละครครับ ในเกม Genshin Impact เมื่อเลเวลตัวละครสูงขึ้น ตัวละครจะได้ status เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งเรื่องของ HP โจมตี ป้องกันพวกนี้ฮะ ได้ชัวร์ๆการันตีว่าอัพเวลแล้วเก่งแน่ๆครับผม เป็นสิ่งแรกที่ควรทำนะ ถ้าคุณเข้าเกมมาแล้วรู้สึกว่างเปล่า เฮ้ย วันนี้เข้าเกมมา กูทำอะไรดีวะ นึกไม่ออกจริงๆครับ ให้ดูก่อนเลยว่าตัวละครที่เราอยากจะใช้เนี่ย เลเวลเต็มหรือยัง ถ้ายังไม่เต็ม มองแผนที่ครับ หาไอเลไลน์สีม่วงๆอ่ะ ฟาร์มสมุด EXP มาอัพเวลตัวละครก่อน ก็ไม่เสียหายครับผม คือถึงแม้ว่าเลไลน์สีเหลืองที่มันให้เป็นเงินเนี่ย จะฟาร์มได้คุ้มค่ากว่าสีม่วงก็ตามที่เป็น EXP แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครเรายังเวลไม่ตัน การฟาร์มสีม่วงที่เป็นหมอกสีม่วงๆเนี่ย เพื่อเอาสมุด EXP มาอัพตัวละคร ก็ไม่เสียหายครับผม เอาเวลตันไว้ก่อน อันดับที่1 เวลตันแล้วค่อยว่ากัน ถัดมาครับ การพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างที่2 อัปเกรดอาวุธครับผม อันนี้เนี่ยผมใช้คำว่าอย่างที่2 เพราะว่าบางครั้งคุณไม่มีอาวุธที่ดีพอ อาวุธมันเป็น option ไม่ดี หรือเป็นอาวุธที่ไม่เหมาะตัวละครเนี่ย คุณอัปเกรดไปมันก็เก่งแหละ แต่มันไม่สุด แล้วพอมันไม่สุดหรือมันขาดเกินอะไรพวกนี้เนี่ย คุณทุ่มทรัพยากรอัปเกรดไปแล้ว พอได้อาวุธที่คุณต้องการมา คุณต้องมาอัพใหม่เนี่ย มันก็เหมือนกับเงินจมอะเงินมันจมกับอันเก่าไปแล้วอะต้องเสียเวลามาฟาร์มหาพวกคริสตัล ฟาร์มหาหินอัปเกรดอีก มันก็เสียเวลา ดังนั้นครับ ถ้าเกิดตัวละครคุณยังเวลไม่เต็มนะ ทำให้ตัวละครให้เต็มก่อน แล้วค่อยมาอัปเกรดอาวุธ แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครเวลเต็มแล้ว อาวุธมีตรงกับที่ต้องการใช้ ค่อยมาอัปเกรดอาวุธต่อจากเวลตัวละครครับผม อย่างที่2คืออาวุธนะ ย้ำกันไว้ อย่างที่ 3 ครับ พรสวรรค์ หลายคนงง พรสวรรค์คืออะไรวะ คนที่งงคือคนที่ยังไม่ถึงระดับโลก 3 นะครับ <laughs> คือผมเองก็งงเหมือนกันตอนแรก เฮ้ยไม่มีสมุดอะไรพวกนี้มาให้เราอัปเกรด skill ด้วย ในระดับโลก 3 ครับ ตัวละครสามารถอัปเกรดพรสวรรค์หรือก็เรียกอีกอย่างว่า skill ได้ครับผมไอ้พวก skill เนี่ยใช้พวกหนังสือที่มัน drop มาจาก dungeon หรือบางทีได้จากการเปิดหีบพวกนี้ฮะกับวัตถุดิบบางอย่าง เพื่ออัปเกรด skill ให้สูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครหลักของเราเนี่ยโจมตีปกติเป็นฟัน 5 ครั้ง ตัวละครหลักธาตุลมนะ ถ้าอัปเกรดพรสวรรค์ครับ มันก็โจมตีฟัน 5 ครั้งเหมือนเดิมมาแหละ แต่ความแรงสูงขึ้น ซึ่งการอัปเกรดพรสวรรค์ครับ การันตีติด 100%ดังนั้น ถ้าคุณอัปเกรดพรสวรรค์ให้ตัวละคร ตัวละครคุณก็จะเก่งขึ้นอย่างแน่นอน และในกรณีที่ตัวละครพรสวรรค์ยังไม่เต็ม คุณสามารถฟาร์มใน dungeon เพื่อหาสมุดอัปเกรดพรสวรรค์ได้ ในแต่ละวันไม่ซ้ำกัน เช่น ถ้าบางวันเนี่ยคุณต้องการอัปเกรดบาบาร่า คุณต้องมาดูว่าเฮ้ยบาบาร่าแล้วเนี่ยต้องการพรสวรรค์เพิ่ม แต่แบบขาดสมุดเงี้ย คุณก็ดูว่าสมุดบาบาร่า drop วันไหน แล้วค่อยฟาร์มวันนั้นครับทำกับทุกตัวละคร ไล่มานะครับ ย้ำอีกที อัปเกรดตัวละครก่อน อัปเกรดอาวุธ อัปเกรดพรสวรรค์ 3 ขั้นตอนนี้ อย่างที่ 4 ครับ การอัปเกรดที่เก่งขึ้นแน่นอน แต่มันก็ต้องวัดดวงนิดนึงคือจะได้มาหรือเปล่า ก็คือการอัปเกรดกลุ่มดาวครับผม กลุ่มดาวเนี่ย มันจะมาก็ต่อเมื่อคุณได้ตัวละครซ้ำถ้าเดียวกันไม่ได้ต้องซ้ำตัวเดิมเท่านั้น บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มดาวซ้ำเนี่ยโคตรเซ็งเลยไม่อยากได้ซ้ำอยากได้ตัวใหม่ ผมเข้าใจนะ แต่ที่ตลกคือว่ากลุ่มดาวซ้ำเนี่ยบางทีมันทำให้ตัวละคร 4 ดาวเนี่ยเก่งกว่า 5 ดาวได้ซ้ำไปนะ คือ 5 ดาวกลุ่มดาวไม่เต็มเนี่ย เจอ 4 ดาวกลุ่มดาวเต็มอาจจะมีการงิดเกิดขึ้นได้นะฮะ ยกตัวอย่างครับ ผมอยากได้ฟิต น้องฟิตของเราเนี่ยแหละ 6 ดาวเต็ม แต่ผมได้มาแค่ตัวเดียวผมก็เซ็งๆอยู่นะ คือฟิตนี่ตัวอวยผม ถ้าดาวเต็มเนี่ย damage มันแรงขึ้นมาก ความสามารถมันดีขึ้นเยอะ แต่เธอยังไม่มาฮะ ไปเต็มเอาบาบาร่ากับเซียงหลิง ก็ใช้ไปวะ แต่ยังไงก็ตามครับยืนยันว่าการที่คุณเปิดได้ตัวละครซ้ำในเกม Genshin Impact เนี้ยไม่เกลือ ยิ่งได้เป็นตัวอวยด้วยนี่ ยิ่งไม่เกลือเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเกิดได้เป็นแอมเบอร์เฮ้ยไม่พลาดพิง เดี๋ยวแฟนคลับแอมเบอร์มากระทืบ อันนี้ข้ามไปนะฮะ เอาเป็นว่าได้ตัวซ้ำอัปเกรดพรสวรรค์เป็นการพัฒนาตัวละครที่ยั่งยืนและก็ไม่เกลือครับผม จบการพูดถึงการพัฒนาตัวละครอย่างยั่งยืนกันแล้ว มาพูดถึงการพัฒนาตัวละครอย่างไม่ยั่งยืนกันบ้าง ในกรณีที่ตัวละครคุณเวลยังไม่เต็ม อาวุธยังไม่อัปเกรดเต็ม พรสวรรค์ยังไม่เต็ม อย่าได้ไปฟาร์มหา artifact อย่างเด็ดขาดนะผม ผมพูดอาจจะดูเวอร์เกินจริงนะ แต่คำพูดของผมคือ อย่าหาทำการฟาร์ม artifact ครับ มีความเสี่ยงสูงแบบมากๆ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ถึงระดับโลก 5 คือระดับโลก 3 เนี่ย จะเริ่ม drop artifact 4 ดาวแล้ว ระดับโลก 4 จะ drop 4 ดาวค่อนข้างง่าย ระดับโลก 5 เนี่ย คุณจะเป็นจุดที่ฟาร์มหา artifact 4-5 ดาวที่ดูดีสุดในช่วงนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณยังระดับโลกไม่ถึง 5 การฟาร์มหา artifact เป็นการพัฒนาตัวละครที่ไม่ยั่งยืนครับ อย่าหาทำยังไงอะสมมติ มีคน 2 คน ทั้ง 2 คนนี้เวลตัวละครยังไม่เต็ม อาวุธยังอัปเกรดไม่เต็ม พรสวรรค์ยังไม่เต็ม คนที่ 1 โอเคทำตามขั้นตอน ไปฟาร์ม leyline สีม่วงหาสมุด EXP ฟาร์มก้อนแร่หาหินอัปเกรดอาวุธ ฟาร์ม dungeon พรสวรรค์เพื่อหาสมุดอัปเกรด skill 10 วันผ่านไปครับ ไอคนแรกเนี่ย ตัวละครจะเวลเต็ม อาวุธจะอัปเกรดเต็ม แล้วก็พรสวรรค์ก็น่าจะเต็ม หันมาดูอีกคนหนึ่งครับ บอกว่า เฮ้ย ผมจะเอา artifact เทพผมอยากได้ Gladiator Set เอา Resin ทั้งหมดที่มีไปลง dungeon artifact และระดับโลกยังไม่ถึง 5 การันตีได้เลยว่า 10 วันผ่านไป อาจจะได้ Gladiator เนี่ย มาสักชิ้นหนึ่งหรือ 2 ชิ้นที่ออฟตรงเนี่ยนะ ให้อย่างดีเลย นั่นคือถ้าระดับโลกคุณยังไม่ 5 เนี่ย คุณฟาร์มดัน artifact คือขาดทุนอย่างรุนแรงครับผม อย่าฟาร์มเด็ดขาด เหตุผลเดียวที่คุณควรฟาร์มดัน artifact ก็คือ ตัวละครคุณนั้นเวลเต็มแล้ว อาวุธเต็มแล้วพรสวรรค์เต็มแล้ว ค่อยไปฟาร์มหา artifact ตอนระดับโลกสูงแล้วครับ มันถึงจะยั่งยืน อย่าทำกลับกัน ระดับโลก 3 ปุ๊บ เฮ้ย Gladiator Set แม่งดีว่ะ กูฟาร์มเลย Gladiator ต้องเป็นของกู เตรียมใจได้เลยครับ ได้ไปอยู่ในสังเวียน Gladiator แน่นอนฮะทำไม ID แม่งไม่ไปไหนเลยวะ อย่างนั้นเลยครับ ดังนั้นครับ ถ้าจะสรุปพอดแคสต์นี้กันแบบสั้นๆ แนะนำว่าคุณควรอัปเกรดตัวละครในหนทางที่แน่นอน 100% ก่อน จนเต็ม แล้วค่อยไปอัปเกรดตัวละครด้วยการทำสิ่งที่ไม่แน่นอนอย่างการหา artifact ครับผม ย้ำอีกครั้ง อัพเวลให้เต็มก่อน อัพอาวุธให้เต็ม อัพพรสวรรค์ให้เต็ม ระดับโลก 5 แล้ว จะไปหา artifact เชิญ แต่ถ้าเกิดระดับโลก 3 เปรี้ยวซ่า อยากหา artifact ระวังนะครับ ID จะไม่มีการพัฒนารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปไหนต่อไม่ได้เลย เพราะว่า ตัวคุณเวลไม่เต็ม อาวุธไม่เต็ม และพรสวรรค์ไม่เต็มนั่นเอง โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันในวันนี้มากสำหรับคุยเล่น Genshin วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อยากฟังเรื่องไหน อยาก request เรื่องอะไร คอมเมนต์กันได้ด้านล่างครับ ทุกการคอมเมนต์ ทุกการไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เสมอ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย